จะเป็นอย่างไรถ้าในอนาคต AI หรือปัญญาประดิษฐ์นั้นครองโลก เมื่อคอมพิวเตอร์มีศักยภาพมากกว่ามนุษย์ ถึงวันนั้นเราจะใช้ชีวิตกันยังไง คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Transcendence คอมสมองคนพิฆาตโลก โดยฉากเริ่มเรื่องจะอยู่ที่เบิร์กลีย์แคลิฟอร์เนีย แม็กได้เดินมาตามถนน เพื่อไปในที่แห่งหนึ่ง แล้วก็มีเสียงของเขาเล่าว่า พวกเขาบอกว่ามีไฟฟ้าใช้ในบอสตัน มีโทรศัพท์ใช้ในเดนเวอร์ แต่ว่าปัจจุบันไปไกลกว่านั้น ความขัดแย้งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ระหว่างมนุษย์และเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตช่วยให้โลกเล็กลง แต่ว่าที่จริงแล้วโลกกลับเล็กลงเมื่อไม่มีมัน ผมรู้จักวิลและเอเวอลีน คาร์เตอร์เป็นอย่างดี ได้เห็นความเก่งกาจของพวกเขา ความทุ่มเทกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อและสิ่งที่พวกเขารัก 5 ปีก่อนหน้านี้ ดร.วิล คาสเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ผู้เป็นหัวหน้าทีมวิจัยเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มีภรรยาเอเวอลีนร่วมทีมเป็นคู่หูด้วย วันหนึ่งวิลและเอเวอลีนถูกเชิญให้ไปพูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับ AI เริ่มจากแม็กเพื่อนร่วมงานของเขาได้กล่าวก่อน พอถึงคิวเอเวอลีน เธอก็พูดว่าการค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าหากมนุษยชาติต้องการอยู่รอดและพัฒนาให้สูงส่งยิ่งๆขึ้นไป อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์พูดไว้เมื่อ 50 ปีก่อน และมันยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ช้าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะช่วยเราชนะความท้าทายที่แสนยาก ไม่ใช่แค่รักษาโลก แต่ยังแก้ปัญหาความจนและความหิวโหยเพื่อรักษาโลกใบนี้ และสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้น และวิลก็กล่าวต่อ เขาเริ่มด้วยมุกตลกที่ว่าภรรยาผมอยากเปลี่ยนแปลงโลกมาก แต่ผมอยากจะทำความเข้าใจมันก่อน 130,000 ปีมาแล้วที่ดูเหมือนว่าวิวัฒนาการมนุษย์นั้นยังคงเท่าเดิม ความสามารถของนัก ประสาทวิทยา วิศวกร นักคณิตศาสตร์ และแฮกเกอร์ที่อยู่ในห้องประชุมนี้ร่วมกัน ยังเทียบได้แค่เพียงความสามารถพื้นฐานของ AI เท่านั้น ไม่ช้าไม่นานนี้ เครื่องจักรจะเอาชนะและก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ได้ อีกไม่นานพลังการวิเคราะห์ของมันจะเหนือกว่าความรู้ที่ถูกสั่งสมมาของมนุษย์ทุกคนที่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ ลองจินตนาการถึงคอมพิวเตอร์ที่มีอารมณ์เหมือนมนุษย์ และมีความรู้สึก นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกว่าภาวะเอกฐาน แต่ผมเรียกว่าอุตรภาพ หนทางในการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์จำเป็นต้องปลดล็อกความลับพื้นฐานที่สุดของจักรวาลบางประการเช่น อะไรคือความตระหนักรู้ วิญญาณมีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริงๆแล้วมันอยู่ที่ไหน และก็มีชายคนหนึ่งถามเขาว่า คุณอยากจะสร้างพระเจ้าเหรอ พระเจ้าของคุณเอง วิลก็ตอบว่า เป็นคำถามที่ดีมากครับ เราก็ทำกันอย่างมาตลอดไม่ใช่เหรอ ซึ่งระหว่างที่เขา พูดอยู่นั้น โจเซฟและบรรดาเพื่อนร่วมงานของเขาก็อยู่กันที่แล็บ และโทมัสเคลซี่ก็ทำงานอยู่ในแล็บตามปกติ ซึ่งโทมัสเขาวิจัยเรื่องการอัปโหลดสมองลิงเข้าในคอมพิวเตอร์ ทีมของพวกเขามีหน้าที่และเป้าหมายในการศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างระบบคอมพิวเตอร์ที่มีความรู้สึกนึกคิดได้เหมือนมนุษย์ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของพนักงานในออฟฟิศพอดี ก็ได้มีคนเอาขนมเค้กใส่ยาพิษให้คนในออฟฟิศกิน และเกิดระเบิดขึ้น ทำให้คนในแล็บตายไปหลายคน ส่วนโทมัสได้ถูกฆ่าตาย แต่โจเซฟรอดเพราะเขามัวแต่ทำงานเลยไม่ได้กินเค้กก้อนนั้น หลังจากที่วิลพูดจบ พวกเขาก็เดินออกจากห้องประชุมและชายคนที่ถามเขาเมื่อกี้ก็ควักปืนมายิงวิล แล้วก็ยิงตัวตาย ก่อนยิงตัวตายเขาได้พูดประโยคหนึ่งว่า พวกแกเป็นทาสมัน ทุกคนรีบพาวิลส่งโรงพยาบาล อาการของวิลเหมือนจะไม่มีอะไรมาก เพราะกระสุนไม่ได้โดนจุดสำคัญ และข่าวก็ออกกลุ่มผู้ก่อการร้ายโจมตี FBI และข่าวก็ออกกลุ่มผู้ก่อการร้ายโจมตี AI Lab ทั่วประเทศ พอออกจากโรงพยาบาลวิลก็ได้มาที่แล็บของเขา เจ้าหน้าที่บูคาแนนเพื่อนสนิทของโจเซฟ เขาได้นำทีม FBI มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ บูคาแนนเล่าว่ากลุ่มที่โจมตีแล็บนี้ชื่อลิฟ คนพวกนี้มีความคิดที่ว่าปัญญาประดิษฐ์คือความเกลียดชังและภัยคุกคามต่อมนุษย์ ซึ่งพวกมันต้องการจะหยุดความพยายามของวิลเรื่องอุตรภาพ และบูคาแนนก็บอกว่าทางกลาโหมขอดูโปรเจกต์ AI ที่วิลสร้างนั้นก็คือพิน ซึ่งวิลก็ไม่สามารถเลี่ยงได้ เขาเลยยอมให้บูคาแนนดูและพินก็ทำให้บูคาแนนทึ่งกับความสามารถของเธอ หลังจากนั้นวิลก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย เลยขอตัวกลับบ้านก่อน ซึ่งอาการของวิลนั้นแย่มากทำให้เขาต้องเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ หมอบอกว่ากระสุนที่ยิงเข้านั้นมีสารโพโลเนียมทำให้เขาถูกพิษจากรังสี และเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง1 เดือนเท่านั้น วิลตัดสินใจจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเอเวอลีน ขอให้เอเวอลีนเอางานทั้งหมดไปให้โจเซฟที่แลบและปิดระบบของพิน ระหว่างที่เอเวอลีนจอดรถอยู่ และเธอก็ดันไปเจอกับบันทึกการทดลองของโทมัสที่ทำร่วมกับวิล เธอได้เอามันกลับมาดูที่บ้าน ซึ่งมันก็คือการทดลองเอาความทรงจำและความรู้สึกของลิงถ่ายโอนเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์มีความรู้สึกและสามารถคิดเองได้โดยไม่ต้องใช้คนควบคุม และเอเวอลีนก็โทรไปบอกโจเซฟเรื่องวิลว่าเขาทำงานไม่ไหว แล้วเธอจะปิดโปรเจกต์พิน เพราะไม่มีใครสามารถทำต่อได้ พอวางสายจากโจเซฟ เธอก็เข้าไปปิดระบบของพิมทันที แต่เอเวอลีนก็แอบเอาฮาร์ดไดรฟ์ของพินกลับบ้านมาด้วย อาการของวิลเริ่มแย่ลงทุกวัน เอเวอลีนจึงได้เอาการทดลองของวิลไปให้แม็กดู เธอพยายามอธิบายให้แม็กฟังเพื่อให้แม็กช่วยเธอ ในตอนแรกแม็กก็ปฏิเสธ แต่สุดท้ายแล้วแม็กก็ยอมช่วยเธอ เอเวอลีนใช้ อาคารร้างเป็นห้องแล็บเพื่อทดลอง พวกเขาทั้งสามคนทำการอัปโหลดสมองและความรู้สึกนึกคิดของวิลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ และมันเหมือนจะได้ผล แต่แล้ววันหนึ่งเอเวอลีนและแม็กก็พบว่าวิลได้จากพวกเขาไปแล้ว เอเวอลีนเสียใจกับการจากไปของวิลมาก ทางด้านพวกกลุ่มลิฟที่นำโดยบรีก็ได้รู้ข่าวว่าพินปิดไปแล้ว แต่มีหน่วยความจำบางส่วนได้หายไป เอเวอลีนกับแม็กพยายามทำการทดลองไฟล์ของวิลที่พวกเขาอัปโหลดเอาไว้ แต่ก็ไม่เป็นผลแล้วพวกเขาก็ยอมแพ้ และทำการปิดระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด แต่แล้วอยู่ๆเอเวอลีนเธอก็คิดขึ้นมาได้ว่า เธอควรลบข้อมูลของวิลที่เธออัปโหลดมาในคอมพิวเตอร์ทิ้งซะ เธอจึงเปิดระบบคอมพิวเตอร์อีกครั้ง แม็กก็ได้สังเกตเห็นข้อความบนคอมพิวเตอร์ที่ขึ้นว่ามีใครอยู่ไหม และแน่นอนว่าทั้งเอเวอลีนและแม็กแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าพวกเขาจะได้ทำสำเร็จ เอเวอลีนได้คุยกับคอมพิวเตอร์นั้น ซึ่งเธอแน่ใจว่ามันคือวิล แต่แม็กกลับไม่เชื่อว่านั่นคือวิลจริงๆ เขาคิดว่าอาจจะเป็นพินทำให้เอเวอลีนทะเลาะกับแม็ก และเธอก็ไล่แม็กไป หลังจากนั้นเธอก็ศึกษาและพยายามพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ที่มีความรู้สึกนึกคิดของวิลอยู่คนเดียว ส่วนทางแม็กเขาก็โดนกลุ่มลิฟจับตัวไป บรีเธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้แม็กมาร่วมมือกับพวกเขา บรีพูดกับแม็กว่า คุณเคยเขียนเรื่องอันตรายของการเชื่อใจคอมพิวเตอร์ คุณอยากจะช่วยเอเวอลีนหรือเปล่า ซึ่งกลุ่มของบรีนั้นยึดปรัชญาที่แม็กเขียนไว้ในหนังสือ เป็นอุดมการณ์ของพวกเขานั่นเอง แต่แม็กก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขาไม่อยากหักหลังเอเวอลีน พวกลิฟก็ได้จับขังเอาไว้ ในระหว่างนั้นลิฟก็พบตำแหน่งของเอเวอลีน พวกเขาได้บุกไปที่แล็บของเธอเพื่อขัดขวางไม่ให้เธอเชื่อมต่อกับ วิลกับอินเทอร์เน็ต แต่มันช้าไปแล้ว เอเวอลีนเชื่อมต่อวิลกับอินเทอร์เน็ต และวิลเขาก็ได้อัปโหลดตัวเองบนอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว วิลได้ติดต่อกับเอเวอลีนผ่านโทรศัพท์ เขาแฮ็กตลาดหุ้นและโอนเงินเข้าบัญชีของเอเวอลีน 38 ล้านเหรียญ ทางด้านบรีได้เอาสิ่งที่วิลทำมาให้แม็กดูนั่นก็คือบริษัท Global International เพิ่งทำเงินจากบริษัทหุ้นไป 38 ล้านเหรียญภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งเจ้าของนั้นก็คือเอเวอลีน บรีพยายามเกลี้ยกล่อมให้แม็กช่วยกลุ่มของเธออีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล ส่วนวิลก็ได้เจาะระบบข้อมูลเครือข่ายของกลุ่มลิฟทั่วประเทศ แล้วส่งข้อมูลทั้งนั้นให้กับ FBI พอโจเซฟเห็นข้อมูลแบบนี้ เขาก็พูดขึ้นว่าเจาะฐานข้อมูลนับพันๆ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ นอกจากพินแล้ว พวก FBI ก็สามารถทลายกลุ่มลิฟต์ได้สำเร็จ ตัดมาที่เอเวอรีน เธอได้ทำตามที่วิลบอก พวกเขาได้มาที่เมืองไบรท์วูด และวิลได้บอกให้เธอสร้าง center ที่นี่ เอเวอรีนเธอได้ซื้อที่ดินและสร้างศูนย์ข้อมูลโดยจ้างมาร์ตินและทีมของเขาเป็นคนสร้าง หลังจากนั้นวิลก็เริ่มพัฒนาระบบของเขาขึ้นมาเรื่อยๆ ทางด้านกลุ่มลิฟต์ได้หนีไปซ่อนตัวที่เทือกเขาเซียร่าเนวาดาภาคเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนีย บรีได้เล่าถึงเรื่องของเธอให้แม็กฟังว่าเธอเคยฝึกงานกับโทมัส ซึ่งโทมัสนี้ก็คือคนที่อัปโหลดสมองลิงที่ถูกฆ่าตายตอนต้นเรื่องนั่นเอง เธอเล่าว่าเธอดูตอนที่โทมัสอัปโหลดสมองลิง และเริ่มรู้สึกว่าเราล้ำเส้น พวกเรากลุ่มเล็กๆจับเข่าคุยกัน ส่วนใหญ่คุยเรื่องปรัชญาของคุณ หนังสือที่แม็กได้เขียนไว้นั่นเอง แล้วสายข่าวก็มาแจ้งกับบรีว่าเอเวอรีนกำลังสร้างบางอย่าง พอแม็กเห็นรูป เขาก็บอกว่าสิ่งนั้นมันเหมือนสิ่งที่มีชีวิตทั่วไป ต้องเติบโต ต้องก้าวหน้า ตอนนี้มันอยู่ในที่ที่คิดว่ามันปลอดภัยจากภายนอก ที่ที่มีพลังงานให้มันอย่างเต็มเปี่ยม แต่มันจะต้องการมากขึ้น และในที่สุดแม็กก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มลิฟต์เต็มตัวแล้ว ส่วนโจเซฟที่ตามสืบเรื่องของพินว่าใครกันแน่ที่เป็นคนส่งข้อมูลของลิฟต์มาให้พวกเขา เขาบอกกับบูคาแนนว่าพินไม่สามารถแยกแยะถูกหรือผิดได้เพราะมันทำงานอย่างซื่อสัตย์ ทางเดียวที่จะทำได้ก็คือใช้จิตใจที่มีอยู่และเขาก็ได้เปิดคลิปตอนวิลพูดให้บูคาแนนดู ซึ่งหมายความว่าโจเซฟคิดว่าวิลเป็นคนทำนั่นเอง 2 ปีต่อมาเอเวอรีนกับวิลก็ได้พัฒนาระบบเทคโนโลยีขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ พวกเขาสามารถสร้างซ่อมแซมสสารเนื้อเยื่อต่างๆ ซึ่งทำให้เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ไร้ขอบเขตมากยิ่งขึ้น วิลได้บอกกับเอเวอรีนว่า ทีแรกคนอาจจะกลัว แต่เมื่อเห็นเทคโนโลยีทำอะไรได้ทุกคนจะยอมรับมันเอง และมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขา ในเย็นวันหนึ่ง มาร์ตินได้ถูกโจรปล้นชิงทรัพย์ และทำร้ายร่างกายเขาบาดเจ็บสาหัส วิลได้ใช้นาไนท์รักษาและสร้างเนื้อเยื่อให้มาร์ติน เอเวอรีนเธอทึ่งกับมันมาก จากการรักษาของวิลทำให้มาร์ตินมีพลังขึ้นสามารถยกของหนักๆคนเดียวได้ มาร์ตินเดินเข้ามาพูดคุยกับเอเวอลีน และจู่ๆก็เป็นเสียงของวิลบอกกับเธอว่า ผมเองเอเวอลีน ผมสามารถสัมผัสคุณได้แล้ว ซึ่งวิลได้เชื่อมต่อกับมาร์ตินนั่นเอง เอเวอลีนรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้มากๆ และข่าวเรื่องการรักษานี้ก็แพร่ออกไปเพราะมีคนแอบถ่ายคลิปมาร์ตินไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต ซึ่งพวกกลุ่มลิฟต์ก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน และผู้คนที่เจ็บป่วยต่างพากันมาให้วิลรักษา ทั้งเดินไม่ได้ ตาบอด เป็นมะเร็ง และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งใครที่ได้รับนาไนท์เข้าไป วิลจะสามารถเชื่อมต่อกับคนนั้นได้ทุกคน เอเวอลีนเริ่มไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่วิลทำ เพราะเธอมองว่าวิลกำลังล้ำเส้น วันหนึ่ง โจเซฟ บูคาแนนได้มาหาเอเวอลีน โจเซฟทั้งทึ่งและกลัวกับสิ่งที่เขาเห็น ตอนกลับโจเซฟได้แอบเอากระดาษแผ่นหนึ่งให้เอเวอลีน ซึ่งมันมีข้อความว่าหนีไปซะ ทางด้านกลุ่มลิฟต์ก็ได้ติดต่อกับโจเซฟเพื่อที่จะร่วมมือกันยับยั้งวิล ซึ่งพวกเขาเรียกผู้คนที่ได้รับการรักษาจากวิลว่าพวกไฮบริด แม็กได้บอกกับโจเซฟถึงวิธีที่จะหยุดวิลว่าถ้าพวกไฮบริดเป็น network มันก็มาจากซอฟต์แวร์ที่เขาช่วยเขียนขึ้นมา เขาสามารถแฮ็กมันได้แต่ต้องจับพวกไฮบริดมาคนหนึ่ง เพื่อที่จะสร้างไวรัสแล้วโจเซฟก็ให้ทีมรัฐบาลเข้ามาช่วยในครั้งนี้ด้วย พวกเขาได้ขุดอุโมงค์เข้าไปใต้ center ของวิล แล้วใช้ตาข่ายทองแดงไว้ป้องกันสัญญาณหรือ network ต่างๆ เพื่อไม่ให้วิลสามารถแทรกแซงได้ ส่วนเอเวอลีนเธอรู้สึกอึดอัดและกลัววิลมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้วิลยังใช้ระบบคอมพิวเตอร์วิเคราะห์ร่างกายของเธอ ว่าเธอรู้สึกยังไงทำให้เอเวอลีนยิ่งไม่พอใจ เธอเดินออกมาด้านนอก ส่วนวิลก็ลิงก์กับพวกไฮบริดแล้วพยายามเข้ามาอธิบายกับเธอ ขอโทษเธอระหว่างนั้น พวกของแม็กก็บุกขึ้นมาจากใต้ดินพอดี ทันทีที่เอเวอลีนเห็นแม็ก สายตาของเธอก็เริ่มมีความหวัง แต่วิลก็ลิงก์กับพวกไฮบริดมายับยั้งแม็กไว้ วิลพยายามบอกให้แม็กวางปืนลง บรีเห็นการรักษาตัวของพวกไฮบริด บรีรู้สึกกลัวกับสิ่งที่เธอเห็น เธอสั่งยิงทันที แต่ก็ไม่เป็นผล มาร์ตินวิ่งตามพวกเขาเข้ามาในอุโมงค์ด้วย แล้วก็เข้าแผนพวกเขา มาร์ตินถูกจับตัวได้ในที่สุด ทางด้านเอเวอลีน เธอได้มาบอกกับวิลให้หยุดทำร้ายคนพวกนั้น วิลได้บอกว่ามาร์ตินตายแล้ว ผมไม่สามารถเชื่อมต่อกับเขาได้ มาร์ตินเขามีรหัสของผม พวกเขาจะใช้มันสร้างไวรัส เอเวอลีนพยายามจะบอกวิลไม่ให้สู้กับพวกเขา วิลก็ได้บอกว่าเราจะไม่สู้พวกเขา แต่เราจะเหนือกว่าพวกเขา จากนั้นวิลก็ใช้นาไนท์ที่ตอนนี้กระจายอยู่ในทุกที่ซ่อมแซม center ของเขา พร้อมทั้งสร้างเมฆฝนเพื่อแพร่กระจายนาไนท์ออกไปเป็นวงกว้างขึ้น เอเวอลีนเธอได้มาเจอกับสิ่งที่วิลสร้างขึ้น ซึ่งมันก็คือเนื้อเยื่อของมนุษย์ เธอตกใจมาก วิลพยายามจะอธิบายให้เธอเข้าใจ แต่เธอไม่ฟัง เธอบอกวิลว่าเธอไม่รู้สึกปลอดภัยกับที่นี่ วิลกลับบอกเธอด้วยความเป็นห่วงว่าเขาสามารถอัปโหลดเธอได้และป้องกันเธอจากพวกนั้นได้ แต่เอเวอลีนกลับตอบไปว่าฉันไม่ได้กลัวพวกเขาแล้วเธอก็เดินออกไปขณะเดียวกันนั้น
เดินออกไปขณะเดียวกันนั้นกลุ่มริฟที่จับตัวมาร์ตินมาได้แต่มา
กลุ่มลิฟต์ที่จับตัวมาร์ตินมาได้ แต่มาร์ตินโดนยิงบาดเจ็บสาหัส และตอนนี้เขาไม่สามารถรักษาตัวเองได้ เพราะไม่ได้เชื่อมต่อกับวิลทำให้เขาตายในที่สุด แม็กได้เอาเลือดของมาร์ตินมาวิเคราะห์เพื่อสร้างไวรัสในขณะนั้นเอง ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก พวกลิฟต์ก็ได้บอกแม็กว่าเอเวอลีนออกมาจาก center แล้ว พวกเขาก็ได้ไปจับตัวเอเวอลีนกลับมาที่ฐาน แม็กได้ให้เอเวอลีนดูบางอย่าง เขาเอาตัวอย่างน้ำฝนมาให้ส่องกล้องดูแล้วก็บอกเธอว่านาไนท์มันก๊อปปี้ตัวเอง มันอยู่ในทุกที่ ดิน น้ำ อากาศ ซัมเมอร์ปีหน้าเราคิดว่าเครื่องจักรพวกนี้จะครองโลกทั้งใบ และมันจะหมดยุคของสิ่งมีชีวิตและเริ่มต้นของยุคใหม่ ทุกสิ่งที่อยู่บนโลกต้องรับใช้ปัญญาประดิษฐ์ พอฟังเช่นนั้น เอเวอลีนก็พูดออกมาว่าวิลไม่ทำแบบนั้นแน่นอน แม็กบอกว่าใช่ เขาไม่ทำ วิลเคยอยากเปลี่ยนแปลงโลกซะที่ไหนกันล่ะ คุณต่างหากล่ะที่อยากเปลี่ยนแปลงโลก สิ่งนั้นไม่ใช่วิลและไม่เคยใช่เลย แล้วพวกเขาทั้งหมดจึงร่วมมือกันเพื่อกำจัดวิล โดยจะใช้ไวรัสเพื่อทำลายระบบของวิล ซึ่งไวรัสจะลบทุกอย่างที่มีโค้ดของวิลอยู่ และมันก็คือทั้งหมดของอินเทอร์เน็ต มันจะมีผลกับคอมทุกเครื่องที่ต่อเน็ตทั้งกระแสไฟฟ้า ธนาคาร ตลาดหุ้นจะดับหมด แต่การที่จะเข้าใกล้วิลนั้นยากมาก เอเวอลีนเธอจึงเสนอตัวเอง เพราะวิลไว้ใจเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น แม็กฉีดไวรัสเข้าร่างกายของเอเวอลีน ทุกคนเริ่มดำเนินการตามแผนที่วางไว้ เอเวอลีนกลับไปหาวิลเพื่อให้เขาอัปโหลดเธอ ส่วนพวกลิฟต์ก็เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ในเมือง เอเวอลีนกลับมาที่ center แล้ววิลก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ เอเวอลีนเธอดีใจมากที่เห็นวิลอีกครั้ง เธอกอดเขาด้วยความคิดถึงและขอให้วิลอัปโหลดเธอ แต่วิลไม่ยอมทำเพราะเขารู้ว่าเอเวอลีนนั้นมีไวรัส พวกลิฟที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็รู้ว่าวิลไม่ยอมอัปโหลดเธอแน่นอน พวกลิฟจึงเลือกที่จะโจมตีเพื่อจะทำให้เอเวอลีนบาดเจ็บ วิลจะได้รักษาเธอ ซึ่งแม็กไม่เห็นด้วย แต่โจเซฟไม่ยอมให้แม็กมาขวาง และได้สั่งโจมตีวิลทันที พวกเขาใช้ปืนใหญ่โจมตีวิลทำให้เอเวอลีนโดนยิงและอาการสาหัส แม็กพยายามเข้าไป center เพื่อช่วยเอเวอลีน บรีก็ได้ตามเข้าไปด้วย หลังจากที่เอเวอลีนโดนยิง วิลก็พาเธอมาที่ center ระหว่างนั้นก็มีเสียงของเขาดังก้องใน center ว่า คนเรากลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ คนเรากลัวสิ่งนี้ กลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ วิลวางร่างของเอเวอลีนลงบนเตียง พร้อมลิงก์กับพวกไฮบริดแล้วพูดขึ้นว่า คุณจะทำลายผมอย่างนั้นเหรอ เอเวอลีนพยายามห้ามวิลพร้อมกับบอกเขาว่า คุณต่างหากที่ทำลายพวกเขา แต่วิลกลับพูดว่าไม่ ผมพยายามช่วยพวกเขาต่างหาก แล้วภาพก็ตัดมาที่กลุ่มลิฟต์วิลได้ใช้นาไนท์และลิงก์กับพวกไฮบริดเพื่อขัดขวางพวกเขาไว้ เขาลิงก์กับพวกไฮบริดคนหนึ่ง เพื่อคุยกับโจเซฟ เขาบอกโจเซฟว่าไม่ต้องกลัว ไม่มีใครต้องเจ็บตัว ทางด้านแม็กที่โดนนาไนท์สกัดไว้ บรีเธอก็ใช้ปืนจ่อไปที่แม็กพร้อมกับตะโกนบอกพวกไฮบริดว่า อัปโหลดไวรัสเร็วเข้า แต่แม็กก็พูดกับบรีว่า ผมตายเขาไม่แคร์หรอก เขาแคร์ไม่เป็น วิลเลยลิงก์กับไฮบริดคุยกับบรีว่า ผมรักษาร่างกายของเอเวอลินได้ ผมอัปโหลดไวรัสได้ แต่ผมไม่สามารถทำทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ เพราะพลังงานมีไม่มากพอ แล้วเอเวอลินก็บอกกับวิลว่าแม็กจะตายเพราะสิ่งที่เราทำไม่ได้ จากนั้นวิลก็เลยเชื่อมต่อกับเอเวอลินเพื่ออัปโหลดไวรัส พอเชื่อมต่อเสร็จ เอเวอลินก็ได้พูดออกมาว่าฉันเข้าใจหมดแล้ว วิลได้คุยกับเธอ มองท้องฟ้าสิ มองก้อนเมฆสิ เราช่วยระบบนิเวศ เราไม่ได้ทำลาย เราช่วยระบบนิเวศ เราไม่ได้ทำลาย อานุภาพลอยอยู่ในอากาศสร้างตัวของมันเองจากมลพิษ ป่าจะฟื้นขึ้นมาใหม่ น้ำจะใสบริสุทธิ์ ดื่มจากแม่น้ำยังได้ คุณเคยฝันเอาไว้อย่างนั้น แล้วภาพก็ตัดมาที่เอเวอลินพูด พอไวรัสเริ่มลบโค้ดของวิล ไฮบริดทุกคนก็กลับมาเหมือนเดิม ป่วยเหมือนเดิม แต่แม็กเขารีบวิ่งมาหาเอเวอลิน พวกทหารเดินออกมาดูข้างนอกพร้อมกับพูดออกมาว่าเขาไม่ได้ฆ่าใครเลย ตัดมาที่เอเวอลิน ซึ่งตอนนี้วิลน่าจะอัปโหลดเธอเรียบร้อยแล้ว เพราะเธอเข้าใจทุกอย่าง เธอได้พูดกับวิลว่าคุณนั่นเอง วิลก็ได้ตอบว่าผมตัวจริงเลยล่ะ เอเวอลิน เธอพร่ำขอโทษที่ไม่ยอมเชื่อเขาตั้งแต่แรก วิลบอกกับเอเวอลินว่าลองคิดถึงสวนในฝันของคุณสิ คิดถึงแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรา ซึ่งสวนนั้นก็คือสวนหลังบ้านของพวกเขานั่นเอง พวกเขาได้นอนกอดกันจนวาระสุดท้ายของชีวิต แล้วภาพก็ตัดมาที่สวนหลังบ้านของพวกเขา มีเสียงวิลพูดขึ้นว่า ผมจะไม่มีวันทิ้งคุณ แล้วก็มีหยดน้ำหยดหนึ่งอยู่บนกิ่งไม้ แม็กรีบเข้ามาหาเอเวอลีน แต่เขาก็พบว่าเธอตายแล้วพร้อมกับสามีสุดที่รักของเธอ แล้วฉากก็ตัดมาที่หยดน้ำบนกิ่งไม้ที่สวนหลังบ้านของพวกเขาอีกครั้ง มันได้หยดลงบนต้นทานตะวันที่เหี่ยวเฉา ทำให้ดอกทานตะวันบานขึ้นและมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที และระบบทุกอย่างก็ปิดตัวลง ไฟฟ้าทั่วโลกดับลง ฉากก็ตัดมาที่แม็กที่กำลังเดินไปที่สวนหลังบ้านของเอเวอลีน ไวรัสทำลายหมดทุกอย่าง โลกทั้งใบมืดมิด แต่ผมรู้ว่ามันมีมากกว่านั้น มันต้องมีอีก เขาสร้างสวนนี้ขึ้นมาด้วยเหตุผลเดียวกับที่เขาทำทุกอย่าง เพื่อเขาและเธอจะได้อยู่ด้วยกัน แม็กนั่งมองดูหยดน้ำที่หยดลงจากต้นทานตะวัน มันได้หยดลงสู่น้ำที่ขังอยู่ในภาชนะแตกๆที่วางอยู่บนพื้น และน้ำในภาชนะนั้นก็เปลี่ยนสีจากน้ำเสียกลายเป็นน้ำใสในทันที และเรื่องราวของ Transcendence คอมสมองคนพิฆาตโลกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ